ว่าอย่างไรครับ 3,000 การโยมมาก่อนสาธุ อันนี้อีกหนึ่งชุดเป็น 4,000 บาทสแกน โมทนาสาธุ น้ำมนต์หลวงพ่อรวยก่อนจะไปก็จะกลับทำบุญขวดละ10 บาท โยมร่วมบุญน้ำมนต์กันทุกคนเด้อ เดี๋ยวไปบูชาน้ำมนต์หน่อยเด้อ จากสาธุ โยมมาแล้วน้ำมนต์ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ50 ขวด น้ำมนต์ขวดละ10 บาทเสกแล้วเรียบร้อย